ก็สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนอีกทุกคนทุกท่านวันนี้ พอดีมาเจอไอ้ เขาวางรางกับวางหมอนะทุกคนจากสะพานที่ทำแต่ทีแรก สะพานบ้านป้อง สะพานที่ทำแต่ทีแรก ที่มาถ่ายแต่แรกๆตัวแรก เขาทำก็วางรางนะทุกคน เดี๋ยวดูพาขึ้นไปดูข้างบนทุกคน วางรางขึ้นไปข้างบนเลย เดี๋ยววางรางเหรอพ่อ วางได้จังมือแล้วล่ะ เฮ้ยผมว่าถ่ายบางอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนยังไม่วางนะ วางแล้วบ่ดี โอ้ยถ่ายนี่เพราะลง YouTube ซื้อดอก ว่า <laughs> มัน ไฟผ่านเนาะ พ่อไว้ไหนพ่อที่หยังนี่พ่อ อ๋อครับเบคโคนี่บ่ดี อ๋อ เฮ็ดหยังพ่อเฮ็ดเบคโคเฮ็ดหยัง อ๋อกันขอสะพานอยู่ดีอ๋อสะพานเลย อ๋อกันดินพังกันเนาะ อ๋อ โอ้ยได้มาตรฐานเนาะ แม่ <laughs> ต่อหมัวบางอย่างเนี่ย เออที่เขางามมันเนาะ
ความสวยงามความนั่นนี่แหละ
แม่นคุยได้ส่งงานได้งามมันเนาะ
โอ้ยเงินมันหลายร้อยพันล้านเนาะ หมื่นล้านแสนล้าน
60,000มันบ่พอ หลายเนาะ
เกือบแสนล้านเลย
แม่น แต่เชื่อว่าช่วงของมันสายบันไผไปไอ้เจ้าของพนมนี่ก็มันก็หลายหมื่นล้านเลยเด้
โอ้ยแม่นแหละมันสามช่วง
แม่น มันจากบริษัทรับเหมาพอ
ตอนอันนี้มาเหมาเพิ่นรับเหมาเพิ่นตัว
ของพ่อก็เหมาช่วงนึงบ่
รับเหมาของอัน รัฐบาลเพิ่นนี่แหละ
อ๋อ ไอ้ของชทวีต่างหากเป็นบ่
ชทวีช่วง บ้านไผ่มาหาน้องพอก
อ๋อชทวีเนาะสุดตรงไว้น้องพอกมันบ่
หลังตลาดคนไทยน้องพอก
แต่เสร็จนั่นเขาว่าน้องพอกกัน สถานีใกล้แล้วเหรอวะมันนี่เลย นี่คือหินบักซอไงมันเนี่ย
เอาความน้ำเพิ่นทำไม
<laughs> โอ้ โอ้ โอ้ก็พลาดไว้แล้วคุณนี่ ทิ้งแม่อยู่ไสแม่ เอาน้องพอกอ๋ออยู่บ้านหยังน้องพอก อ๋อบ้านกุดเตา ไอ้บ้าน วังใหญ่อั่นบ่ เดี๋ยววังใหญ่ อ๋อ ไปกลับบ่แม่
เจ้เพิ่นนั่นเช่าบ้านค่ะ
อยู่ไสอยู่เซาหม่องใด
อยู่บ้านโพธิ์
อ๋อบ้านโพสี <laughs> นี่ตัวนี้ ชาวบ้านอยู่ คอยอยู่ที่ถามคอยว่าคอยอยู่น้องดงเนี่ย
อ๋อน้องดงนี่เขาของนี่บ่ค่ะ
แม่น้องดงสองห้องเนี่ยคอยรัดคอยมาถ่ายคลิปประจำเลยแถวนี้ <laughs> เส้นเนี่ย ใคร
รถเก๋งมาน่ะบ่ค่ะ
แม่น <laughs> เนี่ยเหล็กรางไฟเขาพาดแล้วไหมทุกคนนี่ เนี่ยเขาพาดไว้สะพานแล้วนะจุดนี้ มันนี่ ก็ทำไอ้ที่กั้น นั่นเขาทำต่อนั่นไหม นี่ว่ากั้นดินกั้นตอหม้อสะพานนี่พ่อแกขับรถเนี่ยแมคโครคันนี้ ที่คุยกับพ่อแกตะกี้เนี่ย เขาวางรางไว้ตรงนี้แล้วเห็นไหมเขาเริ่มวาง หมอนวางจุดนี้ไปแล้วก็วางแบบนี้ไปนะ เนี่ย เขี่ยดินลง นี่กูพ่อแล้วก็เขี่ยดินให้นี่ พ่อแกขับ จุดนี้เป็นจุดของบ้านป้องทุกคนนี่วางรางไปแล้วนะ วางรางมาจากไกลๆนู่นนะทุกคน รางรถ แล้วก็วางฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วในฝั่งนี้ไงทีนี้นี่ ฝั่งนี้ ยังไม่วางฝั่งนี้วางไปแล้วทุกคน พาเดินถ่ายทุกคน เนี่ย เขาก็จะวางหมอนลงก่อนเนี่ย วางเป็นตับเป็นตับนี่ ก็จะโอ้วางโค้งมาจากโน่นนะ คนที่เขา วางหมอนมาเรื่อยๆแต่ว่าเหลืออีกฝั่งนึง เป็นทำเป็นสองเลย เขาฟังก็วางฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วก็จะมาวางอีกฝั่งหนึ่งไง นะ พาเดินไปเรื่อยๆทุกคนเดินไปยาวๆ นั่นแหละถึงตรงรถแบ็คโฮถึงก็จะทำเพื่อวางสองคันนั่นแหละ เนี่ยหมอนรถไฟ เขาจะเคลื่อนมาวางแล้วเอาเหล็กวาง เห็นไหม เมื่อวันก่อนเมื่ออาทิตย์ที่ก่อนนี่เลยผมมาทางนี้ยังไม่ลงหินบักตอเขาลงหินฝั่งนี้ฝั่งเดียวอยู่นะบักตออันนี้เขา ลงเรียบร้อยแล้วไง ก็น่าจะไล่เป็นจุดเป็นจุดมาหมดแล้วทุกคน นะ วางอะไรเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ต่อไปก็วางอะไรเสร็จเขาก็จะไล่เชื่อม มารถแบ็คโฮที่วางรางทั้งสองคันไงจอดอยู่เลยวันนี้ จอดไว้ทั้งสองคันเลย นี่ วางไว้ข้างหนึ่งแล้ว เนี่ยจุดนี้ของจุดบ้านป้องไปหาบ้านพลทองน้อยอะนะถึงจุดนี้ทุกคน เส้นของบ้านป้องไปหาบ้านพลทองน้อย เขาวางยาวมาหมดแล้วนู่นตั้งแต่นู่นนะทุกคน วางโค้งมาหมดแล้วไง นี่คุณเห็นไหมเนี่ยวางก็วางไปข้างหนึ่งแล้วไง ทางโค้งน่าจะงัดใส่ออกนะเป็นโค้งอยู่ทางนู้นนะ เอ๊ะเขาลงงานเลยคนวางรางรถไฟลงมาเลยนะทุกคนนั่น พากันเดินมาอยู่นู่น เนี่ยก็จะวางฝั่งนี้ทุกคนนี่ฝั่งนี้วางเสร็จแล้วนะรางกับหมอนเนี่ยเหลือฝั่งนี้ไงนะ ก็จะวาง คนเห็นไหมเนี่ย เอาค้างไว้เนี่ย หมอนรางรถไฟ มาค้างไว้แล้วนี่ ค้างไว้แล้วก็ยกมาใส่ตรงนี้ นี่ นะ นี่ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ใส่หมดไงฝั่งนู้นใส่หมดแล้วราง โอ้ยสองคันนะ คันหนึ่งนี่คันหนึ่ง ที่ใช้วางไอ้ รางรถไฟอ่ะทุกคน พาเดินมาถ่ายคลิปคุณได้ชมกันเนี่ย ก็วางหมอนไว้ <laughs> ค้างไว้ค้างรางรถไฟ นะ ก็วางจากรุ่นมานู่นนะทุกคนนู่น จากโค้งจากรุ่นมาเนี่ยวะ ที่รถแมคโครคันที่สอง นั่นนะ ไปเนี่ย เป็นแนววางมานะ แนวให้แนว วางแนวตามเชือกทุกคนวางไอ้เนี้ย วางหมอนรถไฟจะเป็นแนวเชือกปาดอยู่นะ ก็จะวัดมา แนวเชือกวางหมอนรถไฟเนี่ย ลงค้างๆตรงนี้แล้วก็จะใส่รถใส่ เสร็จก็เอาใส่รางไปนะ ตัวที่สองนะ ก่อนเส้นนี้ยังไม่ลองหินบักตอเลยลงหินบักตอข้างเดียวข้างนี้ มาลงข้างนี้ เดี๋ยวก็มาช่วงพักเที่ยงพอดีทุกคน ก็จะมีรองที่รองตีตะขาบนะเป็นยางรถยนต์รองทุกคนรองตีตะขาบไว้ลงหินบักตอนะ ลองรถ ลองยางเอายางรถยนต์รองตีตะขาบไว้ รองตีตะขาบวิ่งมาก็ใส่รางด้วยอะไรด้วย นี่เสร็จตรงนี้ไงแล้วก็เที่ยง บ่ายแล้วก็น่าจะรถตรงนี้ลงหมดคนรถใส่เนี่ยนะมันเป็นแนวตรงนี้นะ ก็รถใส่ตรงนี้เป็นแนวอยู่เนี่ย วางจากนู่น เนี่ยแนวของ เป็นแนว วางมาจากนู่นออกไปนู่นเห็นไหมโค้งอยู่นู่น นี่คือเป็นเส้นของบ้านป้องทุกคนบ้านป้องไปหาไอ้บ้านพลทองน้อยนะ เส้นเนี้ยข้ามไปนู่นนะบ้านพลทองน้อยนู่นออกไปนู่น ไปนู่นบ้านพลทองน้อยที่ออกไปนะ นี่มาจากบ้านป้อง เป็นบ้านป้อง เส้นนี้ บ้านป้องมาจากนี่ บ้านป้องบ้านพังบ้านพลทองน้อยคนทองน้อยคน นี่แหละคือรางรถไฟนะทุกคน ลองมาเปิดทุกคนผมก็ฝาก กดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนอีสานของจักหนึ่งช่องด้วยนะครับผมฝากกดติดตามฝากกดกริ่งแจ้งเตือน และ ก็ขอบคุณทุกคนท่านที่ติดตามของผมที่ติดตามต่อทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ กดติดตามของช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนอีสาน ก็ผมจะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟแต่ละจุดแต่ละจุดให้คนได้ชมกันนะครับ ว่าเขาทำไปถึงไหนแล้วจุดถึงไหนแล้วนะคนตอนนี้แหละกำลังเสร็จอยู่ กำลังเสร็จสิ้น มีรถไฟวิ่งได้แล้วทุกคน ผมก็จะนั่งแหละเป็นคนแรกเลยเคยนั่งรถไฟนะ จะไปถ่ายคลิปทางไหนนั่งรถไฟไปถ่ายคลิปทางไหนจังหวัดนครพนมด้วยไง ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทอง คนอีสานของจักหนึ่งด้วยนะครับผมในขอจบคลิปอยู่เท่านี้แล้วครับผม สวัสดีนะครับผม